วิธีแก้สมการเลขยกกำลังให้ทำสิ่งนี้เป็นสิ่งแรก ข้อนี้พี่ดึงมาจากข้อสอบสามัญปี หกสิบเอ็ด ซึ่งเป็นแนว alevel คณิตหนึ่ง โจทย์กำหนดว่าให้ x กับ y เป็นจำนวนเต็มบวกที่ได้จากการแก้สมการของก้อนนี้ พี่ก๊อปมาก่อนนะ แล้วก็โจทย์ก็เป็นการถาม x บวก y ว่าได้เท่าไหร่ เราก็ต้องไปหา x บวก y จากการแก้ของก้อนนี้ อันดับแรกที่พี่ให้ทำเกี่ยวกับสมการเลขยกกำลังคือทำฐานให้เท่ากันและเป็นอย่างต่ำ อีกหนึ่งรอบนะ ทำฐานให้เท่ากันและฐานเป็นอย่างต่ำ น้องว่าหกใช่ฐานเป็นอย่างต่ำยัง ยังไม่ใช่ เพราะว่าหกอ่ะเราสามารถแยกเป็นสองคูณใครได้นะ เออ เราสามารถแยกเขาเป็นสองคูณสามได้ และทั้งหมดอ่ะมันยังยกกำลังหนึ่งส่วน x อยู่ และเราก็มีสมบัติที่ว่าถ้าฐานคูณกันเนี่ยเราสามารถแจกเลขชี้กำลังเข้าไปทีละตัวได้ เพราะฉะนั้นตัวแรกสวยๆ เรียกว่าสองกำลังหนึ่งส่วน x ตัวถัดไปก็เป็นสามกำลังหนึ่งส่วน x แล้วมันคูณกันอยู่ พี่ว่าฝั่งซ้ายเรียบร้อยแล้ว เพราะว่ามันจัดรูปมันไปต่อไม่ได้แหละ ทีนี้มันเหลือฝั่งขวา ฝั่งขวาเนี่ยพี่ว่าสิบสองยังไม่ใช่ แต่สามมาใช่ใช่ไหมสามกำลัง y ใช่แล้วสิบสองยังไม่ใช่แสดงว่าเดี๋ยวพี่อ่ะต้องไปแปลงสิบสองให้เป็นอย่างต่ำก่อน ทีนี้สิบสองเนี่ย มันเกิดจากสี่คูณสาม ฐานพี่ไหม แต่สี่ยังไม่ใช่อย่างต่ำ สี่ก็ต้องมองเป็น สองกำลังสองแล้วก็คูณกับสาม เพราะฉะนั้นสิบสองตัวนี้พี่เขียนเลยนะ มันก็จะกลายเป็นสองกำลังสองคูณสาม สองกำลังสองคูณพี่ขอใช้เป็นจุดนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันไปซ้ำกับตัวแปร x แต่ที่โจทย์ยังมีข้างหลังอีกตัวหนึ่งที่เรียกว่าสามกำลัง y แล้วทั้งหมดอ่ะมันยกกำลังเจ้าหนึ่งส่วน x บวกสอง ทีนี้พี่ยังไม่ได้กระจายเลขชี้กำลังเข้าไปเหมือนฝั่งซ้าย เพราะพี่มองว่าฐานมันยังไม่สุด เออเออเพราะว่าสองตัวเนี้ยมันยังยุบกันได้ มันยังรวมกันได้ มันต้องยุบให้สุดก่อน ซึ่งไอ้สองก้อนนี้ สามเฉยๆอ่ะมันคือสามกำลังเลยไหม สามกำลังหนึ่ง และเรามีสมบัติที่ว่าฐานเหมือนกันคูณกัน น้องจะได้ฐานตัวเดิมก็คือฐานสาม และจับเลขชี้ทั้งสองอันอะ บวกกัน แสดงว่ามันจะเป็นสามกำลังหนึ่งบวก y แล้วมันก็มาคูณกับสองกำลังสองข้างหน้า แล้วทั้งหมดอะ ถึงซ้อนด้วยใครนะหนึ่งส่วน x บวกสอง แล้วพี่ว่าแบบนี้คือสุดแล้วเพราะว่าเรายุบฐานเหลือแค่สองอันแล้ว แล้วน้องก็ใช้หลักการที่ว่าฐานคูณกันอ่ะมันสามารถกระจายเลขชี้กำลังเข้าไปได้ แจกเลขชี้กำลังเข้าไปได้ แสดงว่าเราเริ่มที่ฐานสองก่อน ตัวแรกมันเป็นสองแล้วก็ไปคูณกับหนึ่งส่วน x บวกสองแสดงว่าสองคูณหนึ่งก็จะได้สองมันก็เลยเป็นสองส่วน x บวกสอง ถัดไปไอตัวฐานสาม ตัวตั้งต้นอ่ะมันเป็นหนึ่งบวก y พี่เขียนแล้วกันนะแล้วเราก็เอาไอ้หนึ่งส่วน x บวกสองแจกเข้าไปก็คือเป็นการคูณด้วยหนึ่งส่วน x บวกสอง ซึ่งหนึ่งบวก y คูณหนึ่งก็ต้องได้หนึ่งบวก y เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นไอ้เลขชี้กำลังของมันอ่ะก็จะเป็นหนึ่งบวก y ส่วนด้วย x บวกสอง แล้วก็ค่อยไปจับเท่ากับฝั่งซ้ายที่เป็นสองกำลังหนึ่งส่วน x แล้วก็ไปคูณกับสามกำลังหนึ่งส่วน x ทีนี้การที่เลขยกกำลังอ่ะมันจะเท่ากันได้ไอ้สองฝั่งเนี้ยการที่มันจะเท่ากันได้หมายความว่าตำแหน่งที่ฐานเหมือนกันอ่ะ เลขชี้กำลังของมันต้องเท่ากันแสดงว่าไอ้หนึ่งส่วน x กับไอ้สองส่วน x บวกสองอ่ะมันต้องเท่ากันน้องก็เทียบเลยหนึ่งส่วน x มันจะต้องเท่ากับสองส่วน x บวกสอง แล้วน้องก็ทำการคูณไขว้เพื่อจัดรูปให้มันสวยๆ x บวกสองคูณหนึ่งก็จะเป็น x บวกสอง อีกฝั่งหนึ่ง x คูณสองน้องจะได้ สอง x แล้วย้าย x ไปลบ สอง x จะเหลือ x เดียวแสดงว่า x ของน้องเป็นสอง อีกหนึ่งรอบนะการที่เลขยกกำลังจะเท่ากันได้ตำแหน่งที่ฐานเหมือนกันน่ะเลขชี้กำลังต้องเท่ากันน้องก็เอาไอ้หนึ่งส่วน x ไปเท่ากับหนึ่งบวก y ส่วน x บวกสองเพราะฉะนั้นอีกก้อนหนึ่งก็จะเป็นหนึ่งส่วน x ไปเท่ากับหนึ่งบวก y ส่วน x บวกสองแล้วน้องก็ทำการแทน x เป็นสองแทน x เป็นสองแล้วก็ไปแก้หาค่า y มา เพราะฉะนั้นไอ้ซ้ายหนึ่งส่วนสองไอ้ขวาเป็นหนึ่งบวก y และแทน x เป็นสอง สองบวกสองน้องจะได้สี่ และสองอะไปตัดสี่ตรงนี้ได้มันจะเหลือเลขสองทันไหมย้ายขึ้นไปแล้วก็ตัดสี่แล้วก็สองควายมาคูณหนึ่งฝั่งนี้มันก็จะได้สอง แล้วก็เท่ากับหนึ่งบวก y เพราะฉะนั้น y ที่ได้ก็เอาหนึ่งไปลบสอง y ที่ได้ก็เลยเป็นเลขหนึ่ง โจทย์ก็เลยเป็นการหา x บวก y ใช่ไหมน้องก็เลยจับก้อน x กับก้อน y อะมาบวกกันมันก็เลยตอบสามนั่นเอง
สำหรับน้องที่ไม่มีพื้นฐานพี่ขอแนะนำคอร์สคณิต alevel เด็ก หกสิบเก้า ราคาพิเศษอยู่ที่ สี่พันหกร้อยห้าสิบ บาท แต่ถ้าใครมีพื้นฐานอยู่แล้วอยากเน้นทำโจทย์อย่างเดียว พี่ขอแนะนำคอร์สตะลุยโจทย์คณิต alevel เด็ก หกสิบเก้า ราคาพิเศษอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาท แต่ถ้าใครอยากได้ทั้งสองคอร์สพี่ขอแนะนำเป็นโปรแพ็คคู่ที่ดีที่สุด ราคาพิเศษ หกพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ใครสนใจสมัครทักมาที่ math underscore daf มีตัว at sign ด้วยนะ พี่มั่นใจว่าคอร์สนี้จะช่วยให้เราสอบติดแน่นอน